ลัคนาราศีมีนดูด่วน ฟ้าเปิดใน ยี่สิบ วันนี้เป็นวันมหาสิทธิโชค รวยส่งท้ายปี ประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นวันและเวลาไหนไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านเลยครับ วันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับมาเปิดเลยนะครับว่ายี่สิบวันนี้จะเป็นวันที่ชาวมีนเนี่ยจะโชคดีทำอะไรมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จลงทุนเก็งกำไรมีโชคลาภติดต่องานราบรื่นอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อาจารย์จะใช้ดาวจันทร์เลยนะครับเพราะดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะครับหมายถึงโปรเจกต์โครงการและเสี่ยงโชคเห็นไหมครับสามธันวาคมครับสี่ทุ่มยี่สิบหกถึงหกธันวาคมครับเที่ยงคืนห้าสิบสองก็แปลว่าสี่กับห้าเนี่ยเต็มเต็มวันเลยนะครับ โอ้โหและพระจันทร์อยู่ในภพสหัชชะครับหมายถึงว่าจะได้จากเพื่อนเจรจาติดต่อสื่อสารแต่ประเด็นก็คือดาวจันทร์นั้นมีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มากครับตำแหน่งมหาอุดครับแปลว่ามากแปลว่าเยอะแปลว่าสูงส่งครับเพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่สิทธิโชคดีอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเมื่อเรารู้ว่ามันมีอะไรดีๆใน สองสาม วันนี้นะครับ ก็ต้องรีบลงมือทำนัดพบนัดคุยลูกค้าเจรจาติดต่อนะครับแต่ประเด็นคือดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่มี character ในเรื่องของการมีหัวใจ service mind ครับหรือบริการอ่อนโยนเอาใจใส่ take care service ดูแลดุจเป็นญาติมิตรพ่อแม่เราโอ้โหจะยิ่งได้อีกเยอะครับเพราะนั้นไปทำตามนี้ด้วยนะจะได้มากันเป็นกอบเป็นกำร่ำรวยส่งท้ายปลายปีตามที่บอกและอย่าลืมครับว่าดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวประจำตัวเราเนี่ยและเป็นดาวแห่งความสำเร็จตอนนี้ก็ได้อยู่ในภพปุตตะไหมปุตตะก็ไปเป็นอุดต่ออีกได้สองอุดเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่าดีมากๆอย่างแน่นอนนะ เออมันก็ไปลุยลงมือทำเลยนะครับ นะและดาว จันทร์อยู่บ้านดาวศุกร์เนี่ยแปลว่าต้องสวยงามดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นทำตัวให้สะอาดทำตัวให้ผ่องใสครับแล้วไปทำงานไปดีลอะไรเนี่ยจะประสบความสำเร็จแต่ถามว่าจะได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวจันทร์ตอนเกิดของท่านด้วยนะครับเพราะที่ทายนี้เป็นดาวจรครับอาจารย์เกตเทวะก็เลยทำภาพดวงตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับถ้าผูกดวงมาแล้วเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ผูกได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเลยนะถ้าพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งโซนสีแดงครับเป็นพระจันทร์สีแดงเห็นไหมเลขสองสีแดงอ่ะ โอ้โหตำแหน่งดีๆทั้งนั้นครับเรือนภพดีๆมีเกณฑ์จะมามากและมาเยอะครับรวยเยอะแต่ถ้าผูกมาแล้วเป็นดาวจันทร์เลขสองสีน้ำเงินอ่าก็พอดีพอดีครับหอมปากหอมคอแต่ถ้าผูกดวงมาแล้วเป็นพระจันทร์เลขสองสีดำครับโอ้โหอันนี้อริมรณะวินาศเห็นไหมตัวแดงๆอ่ะเรือนภพภาพกราฟิกเนี่ยจะเห็นได้ชัดถ้าตกอยู่ตรงนั้นนะจะได้น้อยได้ยากโอ้โหต้องฝ่าฟันเยอะครับ นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็แตกต่างกันไปตามดาวเกิดนะครับแต่เอาละมาทำให้รู้จะได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีครับรีบลุยรีบลงมือทำเยอะๆได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ดาวจันทร์ก็จะย้ายครับสองวันครึ่ง ก็จะเป็นวันที่หกธันวาเที่ยงคืนห้าสิบสามครับ ถึงแปดธันวาคมนะครับตีสามสี่สิบสองนะครับ ดาวจันทร์อยู่ในภพพันธุนี่เรียกว่าได้อัมพุอุดมเกณฑ์ก็ว่าได้นะเห็นไหมได้อุดมเกณฑ์ก็คือดีไงอุดมสมบูรณ์แล้วอยู่ในภพพันธุนะแปลว่าอะไรมีเกณฑ์เลขบ้านเลขรถอาจจะมีเกณฑ์ออกก็ได้หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอ่าจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่โอ้โหมีงานอีเวนต์ใหญ่มอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยโอ้โหมีสิทธิ์ขายดิบขายดีหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องไว้ก่อนจะได้จะโดดเด่น โปรเจกต์อะไรเข้าได้เหมือนกันนะครับแล้วดาวจันทร์อยู่บ้านดาวพุธราศีมิถุนอีกก็เสริมดวงกันอีกครับก็ต้องถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับก็ลุยทำได้เลยนะครับมหาสิทธิโชคของเราแล้วถามว่าเอ๊ะแล้วทายอย่างเงี้ยมันจะแม่นเหรอนี่ครับมีรีวิวแล้วถึงแม้จะเป็นคนละลัคนาราศีครับปรากฏว่า ก็สมหวังในการเสี่ยงโชคค่ะเห็นไหม ก็คือพูดง่ายให้วันเวลาดีๆไปในแต่ละเดือนเนี่ยเพื่อให้ชาวมีนเนี่ยจะได้รู้ว่าวันไหนควรทำมากทำเยอะๆจะได้เยอะไปเลยวันไหนฟ้าเปิดไง ฟ้าเปิดดวงเปิดเนี่ยนี่ก็คือวันที่ฟ้าเปิดดวงเปิดนะเพราะนั้นก็ไปลุยทำตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะย้ายอีกรอบหนึ่งครับในวันที่แปดธันวาคมตีสามสี่สิบสามครับถึงวันที่สิบธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที อันนี้ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ เกษตรก็คือดาวเลขสองข้างในสีแดงเห็นไหมครับก็เลขสองกรกฎมันอยู่ที่เดียวกันเนี่ยตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเรียกเกษตราธิบดีอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องแปลว่าอะไรดาวเกษตรพระเดชซึ่งพื้นฐานว่าเดือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองก็ปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานเสี่ยงโชคเข้ารัวๆลูกหลานบริวารดีลูกน้องดีกระจายงานให้ลูกน้องทำ service บริการเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้กันโอ้โหเต็มๆเลยเพราะฉะนั้น นอกจากได้ตำแหน่งอุดเนี่ยตำแหน่งเกษตราธิบดีก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องดอกจันเลยนะ เพราะนั้นแปดถึงสิบครับและช่วงนี้ก็ดาวพฤหัสบดีก็จะอยู่ราศีกรกฎด้วยเห็นไหมก็อยู่กับดาวจันทร์โอ้โหได้คู่ธาตุดินเสริมเข้าไปอีก เนี่ยอย่างนี้แหละครับมีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะนะครับอ่าก็ไปลุยทำตามที่บอกนะ แล้วถ้าใครฟังถึงตรงนี้ครับแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือดวงของฉันครับผมขอให้คุณพิมพ์คำว่ามีนรับทรัพย์มาได้เลยนะครับย้ำอีกทีมีนรับทรัพย์ครับลงในคอมเมนต์เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณพร้อมเปิดรับมหาสิทธิโชคนี้แล้วและใครพิมพ์มานะครับขอให้ร่ำรวยเป็นจริงในทันทีเลยครับอ่านั้นพิมพ์มาเลยนะครับ มีนรับทรัพย์ครับอ่า และดาวก็จะย้ายอีกรอบหนึ่งตกเรือนอริครับก็จะเว้นไว้ก่อนนะแล้วมาดีอีกทีหนึ่งตอนนี้ครับ สิบสองเดือนสิบสองครับ Shopping Day เลยตั้งแต่บ่ายโมงห้าสิบห้าถึงสิบสี่ธันวาคมสี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ สองวันครึ่งครับดาวจันทร์ย้ายตรงนี้ดีอย่างไรครับพระจันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจยิ่งใหญ่ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหโปรเจกต์เข้าเงินเข้างานเข้าลูกน้องเข้ามีแต่สิ่งดีๆวิ่งเข้ามาเพราะอยู่ตรงหน้าเล็งลัคนาเราหรือจะได้ดีได้โชคจากแฟนจากลูกน้องจากบริวารหรือทำอะไรไปดีลกับผู้ชายไว้ก่อนช่วงนี้ผู้ชายมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมากกว่าผู้หญิง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นถ้ามีงานสองงาน ไปคุยกับลูกค้าเป็นผู้ชายอ่ะไปคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเฉพาะสองวันนี้นะไม่ใช่ทุกวันเพราะเราเน้นดาวจรเป็นหลักอ่าเพราะฉะนั้นก็ไปวางแผนได้เลยนะครับตรงจุดนี้นะอ่าหลังจากนี้ไปดาวก็จะเข้าเรือนมรณะและก็จะเบาลงนะครับก็จะโดดเด่นและได้ดีอีกทีหนึ่งก็นี่ครับพระจันทร์เข้าสู่ภพกัมมะครับ สิบเก้าธันวาคม ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีถึงยี่สิบสองธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ แหมมาดูอย่างนี้นะดาวจันทร์เข้าภพกัมมะกัมมะคือดาวพฤหัสก็แปลว่าต้องใช้องค์ความรู้เยอะๆจะนำพาเราประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองบวกกันอยู่ในเรือนกัมมะแปลว่าอะไรครับการงานโอ้โหจะมีงานเข้ามาเยอะงานดีงานที่เราชอบหรืองานต้อง service บริการใครทำภาคนี้อยู่แล้วโอ้โหทิปเยอะลูกค้าให้พิเศษเอ็กต้าอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้นะเพราะนั้นก็นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่โดดเด่นนะครับแต่อย่างที่บอกแหละผมถ่ายไปเป็นแค่ดาวจรดวงเดียวถ้าของจริงตรงนี้สามารถมีดาวตั้งรับได้เยอะแยะเช่นบางคนมีดาว พุธตั้งรับดาวศุกร์ตั้งรับอ่าเป็นคู่มิตรกับดาวจันทร์อย่างเงี้ยโอ้โหก็จะมีเกณฑ์ได้เยอะได้ง่ายแต่ถ้ามีดาวราหูตั้งรับมฤตยูตั้งรับดาวเสาร์ตั้งรับอย่างเงี้ยเนี่ยจะเจอคู่ศัตรูไงเพราะฉะนั้นก็จะมีอุปสรรคขัดขวางกันบ้างอะไรเงี้ยเลยต้องเหนื่อยเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆนะครับก็คงต้องแนะนำว่า ให้มาดูเจาะลึกเพราะผมไม่สามารถไปรู้ดวงได้ทุกคนว่าดาวอยู่ตรงไหนถ้าจะดูได้ก็จองมาครับแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้านะครับ แล้วก็จองมาได้เลยแล้วผมก็จะเปิดดวงดาวเกิดให้แล้วดูกับดาวจรสัมพันธ์กันแบบไหนก็จะทำนายได้หมดเลยแล้วก็ทำนายอนาคตให้ด้วยวางแผนชีวิตเป็นที่ปรึกษาแหละนะครับน่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครอยากได้จองมาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะย้ายอีกแล้วครับ นี่ครับไปอยู่ใน ภพลาภะครับโอ้โหลาภะก็โชคลาภไงวันไหนครับป้ายขึ้นมาแล้วครับยี่สิบสองธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีถึงยี่สิบสี่ธันวาคม สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับใครอยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ไปแปลงเวลาได้เลยบางที่เร็วกว่าสองชั่วโมงบางที่ช้ากว่าหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยบางที่สิบสองชั่วโมงเลยอยู่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระจันทร์ อยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศหนาเห็นไหมเป็นวันที่ออกไปพบปะผู้คนเจรจาติดต่อแล้วมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ นะครับปิดจ็อบปิดดีลคนรักหรือทำคลิป ออนไลน์โพสต์ไลฟ์สด ใส่คอนเทนต์กันรัวๆช่วงนี้โอ้โห ขายดิบขายดีก็ได้ engage ขึ้นงานอีเวนต์เข้าเห็นไหมก็ลุยได้เลยนะครับเป็นวันที่ดีของเราเลยนะปทุมเกณฑ์ด้วยโอ้โหเกณฑ์ดอกบัวใครเห็นใครก็รัก คนยืนเฉยๆก็รักอ่ะพูดกันอย่างเงี้ย นะแล้วถ้าดาวจันทร์ตอนเกิดดีก็รักมากๆก็เปย์ให้หนักมากก็ได้แต่ถ้าไม่ค่อยดีก็อ่ารักน้อยๆหน่อยก็เปย์น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือได้น้อยนะครับเห็นไหมมันแตกต่างตามดาวตอนเกิด อ่าแล้วมาถึงตรงนี้ก็ขอฝากนิดนึงนะครับ อาจารย์เกตเทวาดูจากภาพเห็นไหมครับไปออกอีเวนต์อีซูซุพูดบนเวทีก็ได้หรือพูดแบบนั่งโต๊ะดูดวงหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้หรือพูดหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อพันได้อย่างเงี้ย เพราะนั้นท่านท่านใดมีงานเลี้ยงงานพบปะสังสรรค์ปลายปีเดือนธันวาอย่างเงี้ยเปิดโครงการออกบูธอีเวนต์เนี่ยบอกได้เลยนะครับ add ไลน์มาแล้วก็บอกว่าเออสนใจให้ไปออกงานอีเวนต์แล้วคุยกันนะครับโอ้โหได้หมดเลยหรือบางทีก็ช่วยท่านขายของใช่ไหมใครซื้อสินค้าได้ดูดวงฟรีโอ้โหเท่านั้นแหละขายดีขายดีเลยอ่าติดต่อได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ดาวจันทร์ครับโอ้โหมาทับตัวเราครับ วันที่ยี่สิบหกธันวาเห็นไหมปลายเดือนและห้าทุ่มสิบสามถึงยี่สิบเก้าธันวาตีสามสามสิบสี่นาทีครับตนุคือตัวเราแต่พระจันทร์ตรงนี้มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนาลีอุปถัมภ์ครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าดิวกับผู้หญิงไว้ก่อนนะครับช่วงนี้จะดีผู้หญิงให้โชคให้ลาภ อ่าผู้หญิงพารวยอะไรอย่างนี้เนาะอ่าดิวกับผู้หญิงเยอะหน่อยแล้วก็ได้ด้วยตัวเองด้วยนะเพราะอยู่กับตัวเราไงโปรเจกต์โครงการงานต่างๆมันเกิดได้เพราะเราหรือเราไปลุยไปลงมือทำไปเจรจาไปติดต่อหรือถ้าเสี่ยงโชคก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเรามีเกณฑ์จะออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะก็ไปวางแผนใช้แล้วกันนะครับอ่าและท่านใดอยากดูดวงเจาะลึกในปีหน้า ว่าเป็นยังไงอยากวางแผนชีวิตมียังลังเลอยู่นี่ครับมีคนมาดูแล้วครับแล้วก็บอกว่าดูดวงแล้ว ละเอียดมากๆค่ะไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นอยากได้อย่างนี้ไม่ยากครับสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ แอทไซน์ เก้า หก ห้า แล้วก็จองมานะครับค่าครูอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นถ้าพร้อมไม่ติดจองมาได้เลยว่าผม full time แล้วบางคนก็ครึ่งชั่วโมงได้ดูชั่วโมงได้ดูหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นปลายเดือนในดวงยังดีอยู่นะก็ลุยทำต่อได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดสิ้นปีพอดีเลยครับ เขาดาวครับยี่สิบเก้าธันวาคมตีสามสามสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม หกโมงสามสิบหกนาทีโอ้โหดาวจันทร์ครับ อยู่ในเรือนกระดุมพระแปลว่าการเงิน และได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องฟันโฉงเฉงแปลว่าถ้าขยันสู้ลุยมีเกณฑ์ได้มากได้เยอะร่ำรวยปลายปีเลยนั้นชาวมีนมีสิทธิ์ต้องรวยไปถึงปลายปีแล้วค่อยพักก็ได้นะครับเพราะดวงมาดวงแรงฟ้าเปิดไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ นะก็หวังว่าทุกท่านจะเอาไปวันเวลาที่ดีไปวางแผนนะครับให้ประสบความสำเร็จและถ้าได้สำเร็จอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยจะได้ร่วมแสดงความยินดีผมอ่านทุกตัวอักษรผมตอบทุกคนเลยคุณก็เห็นนะครับ อ่าและสุดท้ายครับ ก็มีอีกท่านหนึ่งมาดูดวงครับแล้วก็รีวิวให้ครับว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆอาจารย์ทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคตแนะนำทางที่จะร่ำรวยหรือบอกวันฤกษ์ดีแบบที่ผมบอกแบบนี้หรือวันควรเลี่ยงบอกครบ แล้วก็ให้ข้อควรระวังแล้วก็บอกสีกับตัวเลขมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากดูแล้วบันเทิงใจได้ข้อคิดแนวทางดีเห็นไหมคุ้มค่าครับ ค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดให้เต็มเต็มแม็กเลยนะครับพร้อมก็จองมานะหรือไปฟังต่อให้จบก็จะมีบอกว่า ดูอะไรได้บ้างดูละเอียดลึกได้แค่ไหนเพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับเรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา